สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวันนี้ในวันอังคารที่ ครับยี่สิบแปดนะครับธันวาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้เราจะมา <coughs> วางแผนเทรดนะครับในระบบของตัว Fusion กันอีก หนึ่งวันนะครับ เรามาดูในคู่แรกของเราก่อนนะครับในคู่แรกของเรานั้นจะเป็นในส่วนของคู่เงิน เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ วันนี้ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นั้นเราเน้นในสัญญาณที่มันเป็น กรอบ sideway นะครับเป็นกรอบ sideway เราเห็นว่าลงมาทำ swing low แล้วดีดกลับขึ้นทำ swing high นะครับ ส่วน swing high ชุดนี้เนี่ยก็ยังมองแล้วเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่ จะยังไม่พ้นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ มันเกิดการทำ swing low ต่ำกว่าเมื่อสองวันก่อนนะครับทั้งวันศุกร์และวันจันทร์ <coughs> วันนี้เราก็เลยมองว่าตัวของ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นั้นยัง ยังค่อนข้างเป็นกรอบ sideway อยู่ในช่วงตรงนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็เว้นในการเทรดคู่ ตัวของ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ไปก่อนแล้วกันนะครับมันยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะเราไม่แน่ใจว่าจะผ่าน swing high ได้ไหม ก็อาจจะคำขึ้นและอาจจะทุบลงนะครับจะทำให้เราเสียจังหวะได้ เอาเป็นว่าตัวของ เอ ยู ดี นะครับตอนนี้มันเป็น sideway เราผ่านไปก่อน เรามาดูในส่วนของตัว อี ยู นะครับ อี ยู วันนี้เราให้เล่นฝั่งแนวโน้มในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ โดยรอสัญญาณทดสอบแนวต้านนะครับแนวรับด้านล่างนี้สังเกตว่ามีการทดสอบแนวรับและดีดขึ้นทำราคานะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำราคาที่เกิด swing high ใหม่ได้นะครับ ดังนั้นตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับวันนี้ อี ยู เรามันก็เลยออกมาในรูปแบบของการเป็นกรอบ sideway ให้เราเห็นแล้วนะครับเพราะนั้นตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยเราก็ควรที่จะ รอให้เขาทำเทรนก่อน ครับรอเลือกทางนิดนึงนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะ วิเคราะห์วางแผนเทรดกันใหม่นะครับ ก็ผ่านไปนะครับตัว อี ยู เรามาดูคู่ของ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับตัว จี บี พี ยู เอส ดี นั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้เราได้ วิเคราะห์นะครับวางแผนในการเทรดตัวของ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับในฝั่งของขา buy นะครับที่เราเข้าไป จังหวะชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับมีสองจังหวะด้วยกัน ก็กำลังทำกำไรอยู่นะครับวันนี้เราก็วางแผนในการเทรดนะครับตัวของ จี บี พี ยู เอส ดี เนี่ย ตัว จี ยู ของเราเนี่ยในฝั่งขาขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาลงมานะครับถ้าเขาลงมาได้นะครับ ทดสอบแถวตัวเส้นเรนโบว์นะครับ เราจะบายกลับขึ้นไป นะครับโดยเราจะมีแนว รับสำคัญนะครับอยู่ราคาโซนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวของ ตัวของ จี ยู นั้นเราจะรอ buy ในโซนแนวรับ นะครับแล้วก็ในโซนของตัวเส้น rainbow ทั้งหมด วันนี้นะครับถ้าตัวของ จี ยู นั้น หลุดลงมาได้นะครับถ้าหลุดลงมาได้ในโซนของแนวรับตรงนี้เราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ แล้วตัวตัวของ เอส แอล นั้นก็จะอยู่ตรงใต้เส้น rainbow ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เรา รู้จุดเข้าจุดออกของตัว จี ยู ได้แล้วนะครับ จี ยู นั้นเดี๋ยวเรารอดัก จังหวะ buy นะครับในแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นี้เมื่อวานนี้นะครับได้หลุดนะครับมีแท่งเทียนได้หลุดราคาของตัว swing low ลงมาได้นะครับ swing low ลงมาได้ก็หลุดแนวรับของเราตรงนี้แหละแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับเพราะนั้นตัว เอ็น ยู ค่อนข้างที่จะออกไปทาง sideway เหมือนกัน ดังนั้นเราจะรอให้ตัวของ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับหรือ เอ็น ยู นั้น สร้างเทรนให้เราเห็นอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย มาวางแผนเทรดตัว เอ็น ยู กันตอนนี้ก็ ปล่อยวางไปก่อนนะครับตัว เอ็น ยู ตัวของ ยู เอส ดี นะครับ ซี เอ ดี หรือ ยู แคท เราเมื่อวานนี้ให้สัญญาณในการเล่นฝั่ง sell นะครับ จะเห็นว่าวันนี้ขึ้นมาทดสอบโซนแนวรับนะครับ เสร็จได้โซนแนวต้านนะครับโซนแนวต้านด้านบนทำ swing high แล้วทิ้งทำ swing low ลงนะครับ ตัวของ U Canada นะครับ ยู แคท นั้นยังเทรดอยู่ในฝั่ง ขา sell อยู่นะครับโดยมีแนว ต้านสำคัญอยู่ที่แนวเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับเรายังให้แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีสัญญาณนะครับในการ sell ของตัว confirm เนี่ยเราสามารถ sell ได้เลยโดย เอส แอล เราก็อยู่ที่โซน swing high ด้านบน นะครับชุดนี้นะครับที่ทำไปเมื่อวานนี้ก็จะเป็นจุด เอส แอล ของเรา ครับตรงนี้จะเป็นโซนที่เราหาจังหวะ sell ได้เลยนะครับเดี๋ยวพอมีสัญญาณ confirm ในการ sell เรา sell แล้วก็วาง เอส แอล อยู่ด้านบน ชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแผนเราก็จะเป็นอย่างเมื่อวานนี้เลยนะครับ ลงมาทำ swing low ใหม่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอตอนนี้ขึ้นมาทดสอบแนวของเส้น rainbow แล้วกำลังจะมีสัญญาณลงถ้ามีสัญญาณในการ sell เราจะ sell ลงมาเลยนะครับ เราก็รอสัญญาณตัว confirm ก่อน นะแต่ถ้าตัวของ U แคนาดาตัวนี้นะครับ ยู แคท เนี่ย break high ขึ้นไปได้นะครับเราจะรอให้เกิดดึงราคา pullback ลงมาก่อนนะครับ pullback ลงมาแล้วเราก็จะ buy กลับขึ้นไปนะครับ นี่คือแผนของตัว N U แคท นะครับ U Canada นั้นเราเล่นฝั่ง sell นะครับวันนี้ เรามาดู ยู ฟรังครับ ยู สวิตนั้นเมื่อวานนี้ขึ้นไปนะครับ เราดักเล่นสัญญาณ sell นะครับ ขึ้นไปทดสอบแนว swing high ด้านบนนะครับ แนวต้านชุดนี้แล้วมีสัญญาณราคาทิ้งลงมาเลยนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตว่าตัวของ ยู ฟรังนะครับ มันยังทำ swing low ได้ไม่มากนะครับ ไม่ต่ำกว่าเมื่อวานนี้เลยเพราะโอกาสที่จะออก sideway ก็จะมีสูงนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราจะเทรดยูฟรังครับ เรายังเน้นเล่นอยู่ในฝั่งแนวโน้มเทรนขาลง รอดักจังหวะ sell เพราะฉะนั้นเราจะรอให้ยูฟรังนั้นขึ้นมาทดสอบในโซนของตัวเส้น rainbow ชุดนี้ก่อน แล้วมีสัญญาณ sell เราจะ sell ลงมานะครับ ตรงนี้ยังไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วก็รอให้ขึ้นไปทดสอบแนวนะครับ โซนแนวต้านสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ถ้าผ่านโซนแนวต้านมาแล้วไม่สามารถ break swing high โซนแนวต้านชุดนี้ได้ มีสัญญาณ sell เราก็จะ sell ลงมาตรงนี้นะครับอ่านี่คือในรูปแบบการเทรดวางแผนของตัว ยู ฟรังนะครับ เราจะเล่นฝั่ง sell นะครับ แต่ถ้าวันนี้ตัว ยู ฟรังนั้นหลุด swing high ขึ้นไปได้นะครับ หลุดแนวต้านชุดนี้ขึ้นไปได้ เราก็จะรอให้เขาย่อนะครับ ราคา pullback ลงมาก่อน แล้วเราก็จะ buy กลับขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้แผนของเขานั้นเล่นฝั่ง sell ครับเล่นฝั่ง sell ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ ได้เทรนขาลง เรามาดู ยู เจ นะครับ ยู เจ นี้เมื่อวานนี้เราให้แนวโน้มนะครับ ในแนวโน้มเทรนขาขึ้น ก็มีสัญญาณในการเข้าเทรดของเขาชุดทดสอบตัวเส้น rainbow แล้วก็วิ่งยาวเลยนะครับเมื่อวานนี้วิ่งยาวเลยไปถึง ห้าร้อย จุดด้วยกันเพราะนั้นวันนี้เรายังดักเล่นฝั่ง sell ไอ้ฝั่ง buy นะครับ เพราะว่าแนวโน้มของตัว ยู เจ นั้นยังเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ เราก็จะมาดูหาแนวรับสำคัญครับ โซนแนวรับสำคัญของ ยู เจ ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ นี่คือโซนแนวรับสำคัญของตัว ยู เจ เลยนะครับ ดังนั้นแผนเราก็คือรอให้ตัวของ ยู เจ นั้นนะครับ ลงมาทดสอบนะครับ ตัวแนวของเส้น rainbow เราเมื่อทดสอบแนวเส้น rainbow เสร็จแล้วนะครับ มีสัญญาณ buy เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับอ่าหรือลงมาทดสอบโซนแนวรับด้านล่าง และมีสัญญาณ buy นะครับ จากตัว confirm ด้านล่างเนี่ยเราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าตัวของ ยู เจ วันนี้หลุดนะครับ โซนแนวรับนะครับด้านล่างนี้ เราครับจะรอให้ดึงราคา pullback กลับไปก่อน แล้วเราจะหาจังหวะ sell ลงมานะครับอ่านี่คือแผนของตัว ยู เจ นะครับ เราเน้นเน้นเล่นฝั่ง buy ไว้ก่อนนะครับอรอสัญญาณ buy จากตัวระบบ confirm นะครับ เรามาดูทองคำทองคำเมื่อวานนี้เราให้ดักเล่นจังหวะ buy นะครับ โดยมีโซนอยู่ข้างล่าง และทองคำนั้นมีสัญญาณในการ buy นะครับตั้งแต่จุดนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะมีกำไรอยู่ประมาณสักหกร้อยกว่าจุดนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ อตอนนี้ทองคำเราก็เล่นฝั่ง buy เช่นเดียวกันเรามาหาโซนแนว รับสำคัญก่อน นี่คือโซนแนวรับสำคัญของตัว ทองคำเราสังเกตว่าตอนนี้กำลังสัมผัส นะครับทดสอบในโซนของตัวเส้น rainbow และ ตัวโซนแนวรับนะครับ ตัวโซนแนวรับนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะรอจังหวะสัญญาณตัว confirm มานะครับ เพื่อเราจะ buy สัญญาณกลับขึ้นไป นะครับนี่นี่โซนนี้นะครับนี่เป็นโซนนี้ ที่โซนก่อน อ่านี่คือโซนโซนแนวรับของทองคำนะครับเดี๋ยวมีสัญญาณ buy นะครับจาก confirm เนี่ย เราจะ buy ทองกลับขึ้นไปนะครับโดยมี เอส แอล อยู่ใต้โซนนะครับอยู่ใต้เส้น rainbow นี่แหละ ดังนั้นเนี่ยแผนของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราให้ทองคำนั้นลงมาทดสอบตรงนี้แล้วเห็นไหมครับทดสอบเส้น rainbow เส้นแรกแล้ว เราจะรอสัญญาณ buy นะครับจากตัว confirm ด้านล่างเมื่อสัญญาณมาเราจะ buy กลับขึ้นไป หรือว่าทองคำอาจจะลงมาทดสอบโซนแนวรับด้านล่างนะครับแล้วมีสัญญาณ buy เราจะ buy กลับขึ้นไปเช่นเดียวกัน แต่ถ้าทองคำนะครับหลุดโซนแนวรับด้านล่างชุดนี้นะครับหรือหลุดเส้น rainbow เลยเนี่ย เราก็จะรอให้ดึงราคา pullback กลับขึ้นไปก่อนนะครับ กลับขึ้นไปทดสอบโซนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะ sell ลงมา อ่านี่คือแผนเทรดทั้งหมดนะครับ ของตัวระบบ Fusion Semi Auto Trade นะครับเรามาสรุปนะครับ ตัว เอ ยู เรายังมองว่าเป็นกรอบ sideway นะครับตัว อี ยู นั้นเราหาจังหวะ อ๋อเป็นกรอบ sideway เหมือนกันครับเรามองเป็นกรอบ sideway เราไม่เทรดนะครับ ส่วนตัว จี ยู นั้นเรามองเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นเราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ ตัว เอ็น ยู นะครับเป็นกรอบ sideway วันนี้ยังไม่เทรดนะครับ ตัว U แคนาดานะครับ ยู แคด เรามองสัญญาณ sell ตอนนี้มีสัญญาณ sell แล้วเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะ sell ได้ตอนที่แท่งเทียนแท่งนี้ จบแล้วเป็นสีแดงค้างนะครับเราต้องรอสัญญาณ confirm อีกทีหนึ่ง นะครับตัว U ฟรังเราเล่นจังหวะ sell นะครับรอสัญญาณ ให้ขึ้นไปลึกกว่านี้หน่อยอันนี้ขึ้นสั้นไปหน่อยนะครับเรามองแล้วมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับรอขึ้นไปก่อนรอหาจังหวะ sell นะครับ ยู เจ นะครับเราหาจังหวะ buy โดยรอราคาดึงลงมาทดสอบเส้น rainbow ก่อนแล้วค่อยหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ ทองคำนะครับหาจังหวะ buy เช่นเดียวกันรอให้สัญญาณตัว confirm มาก่อนนะครับ histogram สีน้ำเงินแล้วค่อยหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับทั้งหมดนี้ก็คือการวางแผนเทรดในระบบของตัว Fusion ในวันนี้นะครับ